ครับสวัสดีครับผมศรัณย์ทองปานนะครับกองบรรณาธิการของนิตยสารสารคดีนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ สำนักงานของบริษัทวิริยะธุรกิจจำกัดนะครับอยู่ที่สนามบินน้ำในซอยนนทบุรี 22 ตรงข้ามกระทรวงพาณิชย์นะครับเรามี นิตยสารสารคดีมีวารสารเมืองโบราณมีสำนักพิมพ์เมืองโบราณมีสำนักพิมพ์สารคดีนะครับรวมทั้งเราก็มีร้านหนังสือซึ่งอยู่ในเครือของเราด้วยคือร้านหนังสือริมขอบฟ้าที่หัวมุมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ช่วงตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วมาจนถึงสัปดาห์นี้นะครับตอนนี้คือวันจันทร์ที่ 31 สิงหาคม 2563 ที่ออฟฟิศเราจัดงานขายหนังสือเล็กๆนะครับชื่องานลดล้างคลังหนังสือนะครับอันนี้จัดมาเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับงานลดล้างคลังหนังสือก็จะส่วนหนึ่งก็จะเป็นหนังสือของเราเองนะครับ ทั้งของสำนักพิมพ์สารคดีของสำนักพิมพ์เมืองโบราณแล้วก็นิตยสารสารคดีวารสารเมืองโบราณอย่างที่เรียนแล้วแล้วก็เนื่องจากว่าแนวทางของเราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็คือเรื่อง ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมศิลปวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นในงานนี้เนี่ยนะครับเราก็เชื้อเชิญ พันธมิตรซึ่งมีอุดมการณ์ทำนองเดียวกันกับเรามา ออกร้านขายหนังสือด้วยนะครับทีนี้งานอันนี้เนี่ยถ้าเราจัดขายหนังสืออย่างเดียวมัน ก็จะเหงาเหงานะครับสิ่งหนึ่งซึ่ง เราจัดด้วยกันมาทุกปีนะครับก็คือจะมีกิจกรรมเชิงวิชาการ ก็จะมีการบรรยายหรือบางปีก็มีเหมือนเวิร์กช็อปเหมือนอบรมอะไรแต่ว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่าปีนี้นะครับด้วยสถานการณ์ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับงานวิชาการหรือว่างานบรรยายเสวนาพวกนี้ก็ต้องลดรูปไปนะครับคือเราไม่ได้เปิดให้ เข้ามาฟังในสถานที่จริงนะครับเราก็ใช้วิธีว่า ถ่ายทอดทาง Facebook Live แทนนะครับหัวข้อที่เราเลือกมาในปีนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นซีรีส์นะครับ ว่าด้วยเรื่องศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความเปลี่ยนแปลงในสังคมร่วมสมัยของศิลปวัฒนธรรมไทยแขนงต่างๆนะครับว่า มันจะมีที่ทางอยู่อย่างไรใน โลกร่วมสมัยในโลกปัจจุบันเนี่ยนะครับอย่างในวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากทั้ง ครูเอนะครับอัษฎาวุธสาคริกและ ครูหน่องนะครับอานันท์นาคคงก็จะมาคุยกับเราเกี่ยวกับดนตรีไทยในโลกร่วมสมัยว่าดนตรีไทยจะ อยู่ยังไงหรือว่าจะไปทางไหนกันดีใน โลกทุกวันนี้นะครับวันก่อนเราก็มี วิทยากรที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าที่เราเลือกเชิญมานี้ก็คือถือได้ว่าเป็นระดับแนวหน้าเป็นตัวท็อปของวงการทั้งนั้นนะครับ อย่างเมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่อง โขนนะครับ ก็โดย ครูไก่นะครับดร.สุรัตน์จงดา หรือว่าอย่างวันก่อนหน้านั้น เราก็มีเรื่องเกี่ยวกับสีไทยโทนนะครับ ว่าสีแบบไทยโบราณเนี่ยจะมีที่ทางอยู่ยังไงในโลกปัจจุบัน ซึ่งก็น่าสนใจมากนะครับ อันนี้เป็นกระดาษที่ตัดมาจากพวกหัวจดหมายของเจ้านายขุนนางนะครับ แต่ละพระองค์ก็จะมี ลวดลายของตัวเองนะครับ อย่างเช่น อันนี้เป็นของ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ
การออกแบบพระนามเนี่ยนะครับ
เสด็จเตี่ยนะครับ
เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะฮะ
ครับก็ตามแฟชั่นนะครับ ก็คือเป็นไออักษรย่อแล้วก็มา ไขว้กันนะครับ อย่างเช่นอันนี้ของ กรมหลวงชุมพรก็เป็น A กับ K ไขว้กันนะครับ เราอาจจะสงสัยว่า A K แล้วมันเกี่ยวอะไรกับชุมพรนะครับ ก็คือเป็น พระนามนะครับ เมื่อเป็นพระเจ้าลูกยาเธอก็คือพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์อาภากรนะครับ แล้วก็เกียรติวงศ์ก็เป็น A กับ K ไขว้กันอะไรเงี้ยนะครับ มีทั้งเรื่องเชิง ประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นงานกราฟิกดีไซน์ของไทยนะครับ
ศิลปะด้วย
ซึ่ง
บางทีเราไปเห็นตามหัวจดหมายตามอะไรเราก็ไม่ทราบนะครับ
ใช่ครับอันนี้เขาก็รวบรวมมาให้แล้วก็
ว่าเป็นใครต้อง มาเช็คดู
มีเหมือนกับอธิบายให้ฟังด้วยว่าอันนี้คือเป็นของ เจ้านายพระองค์ไหนขุนนางท่านไหน แล้วก็มันมีที่มาที่ไปอย่างไร ของสารคดีเองเนี่ยนะครับ ก็จะมี ที่เป็น magazine ที่เป็นนิตยสารรายเดือนนะครับ ก็คือนิตยสารสารคดีนะครับ ออกเป็นประจำทุกเดือนนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ ร้านหนังสืออาจจะหดหายไปบ้างนะครับ ก็ มีจำหน่ายตาม พวกร้านที่เป็น chain store นะครับ
ครับ
ใน In B2S C1 นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ เรามี Line นะครับ Line แอดของที่เป็น Official นะครับของเรานะครับ ก็สั่งซื้อผ่าน Line ก็ได้ หรือว่าร้านหนังสือริมขอบฟ้าก็ได้
หรือเป็นสมาชิกก็ได้
แต่แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ เราอยาก ขอเชิญชวนนะครับว่าถ้าเรา อยากจะให้นิตยสาร มีชีวิตอยู่อย่าง แข็งแรงนะครับ ก็อยากเชิญชวนให้สมัครเป็นสมาชิกนะครับ เพราะว่าเป็นวิธีที่ ทั้งรับประกันว่าเราจะได้นิตยสารฉบับนั้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าอย่างบางฉบับก็ต้องยอมรับเลยว่าขายดีมากนะครับ ออกมาแป๊บเดียวก็
หมดเลย
หายไปหมด มีคนหาซื้อไม่ได้เยอะแยะนะครับ อย่างเช่นเมื่อประมาณ ช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็มีฉบับ เจ้าชายน้อยนะครับ ว่าด้วยเรื่องวรรณกรรมเจ้าชายน้อยเนี่ยนะครับ ก็ขายดีมากนะครับ หนังสือหมดไปภายในเวลารวดเร็ว เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้เป็นสมาชิก ถ้าไปตามหาตามร้านบางทีก็ไม่มีแล้วนะครับ
ก็จะไม่ได้ครับ
คือเรามีทั้งสมาชิกที่เราสมัครให้กับ ตัวเราเองนะครับก็คือเราสมัครสมาชิกให้หนังสือส่งมาที่เราขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งซึ่งสารคดีทำมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับก็คือการมีสมาชิกอุปถัมภ์สมาชิกอุปถัมภ์คืออะไรสมาชิกอุปถัมภ์ก็คือการที่เราสมัครเป็นสมาชิกให้แก่ หน่วยงานสถาบัน อย่างเช่นโรงเรียนต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเรามีรายชื่อโรงเรียนอยู่แล้วเราก็สามารถจะมาสมัครให้ก็ได้หรือว่า
เหมือนเราสามารถที่จะแบ่งปันหนังสือไปที่โรงเรียนหรือที่ไหนได้
สามารถแบ่งปันหนังสือเขาก็จะมีหนังสืออ่าน ทุกเดือนไปตลอดทั้งปีนะครับก็เท่ากับว่าเป็นของขวัญที่เราส่งให้เขาแล้วก็มันก็จะ
ฮะ
มาเรื่อยๆตลอด 12 เดือนของการเป็นสมาชิกนะครับหรือว่าบางแห่งก็ มีนอกจากโรงเรียนแล้วนะครับแม้กระทั่งอย่างเช่นเรือนจำนะครับก็มีผู้สมัครสมาชิกอุปถัมภ์ให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำด้วยนะครับ
มีบ้านพักคนชราศูนย์รับอะไรก็ได้หมดเลยฮะฮะ
ได้ทั้งนั้นเลยครับ ได้ครับถ้าเผื่อเรามีรายชื่ออยู่เราแจ้งมาเราก็สามารถสมัครสมาชิกอุปถัมภ์ให้กับ สถาบันหรือว่ากับหน่วยงานองค์กรนั้นๆได้นะครับก็ เมื่อวันที่ 28 นะครับเรามี เสวนาเรื่องเจดีย์ในประเทศไทยนะครับรูปแบบพัฒนาการและพลังศรัทธา วิทยากรก็คือดร.ศักดิ์ชัยสายสิงห์จากคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับซึ่งท่านก็เป็นนักวิชาการที่ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับศิลปะในประเทศไทยนะครับมีผลงานที่ตีพิมพ์ กับทางเมืองโบราณนะครับ เจดีย์ในประเทศไทยพระพุทธรูปสำคัญและพุทธศิลป์ในดินแดนไทยพุทธศิลป์ในสมัยรัตนโกสินทร์อันนี้ก็คือเป็นส่วนของท่านอาจารย์ศักดิ์ชัยแต่ว่าเราก็มีหนังสืออื่นๆนะครับที่นำมาด้วยอันนี้เป็นสีไทโทนนะครับของ
ครับ น่าสนใจมาก
งานของดร.ไพโรจน์พิทยเมธีนะครับคุยกันไปเมื่อวันที่ 29 นะครับคือ ใน งานช่างไทยโบราณเนี่ยนะครับเขามีคำเรียก ชื่อสีต่างๆซึ่งต่างออกไปนะครับทุกวันนี้เราอาจจะคุ้นเคยกับคำเรียกชื่อสีอย่างฝรั่งนะครับเช่นน้ำเงินเป็นอุลตรามารีนหรือว่าเป็น อะไรล่ะครับ burnt amber raw sienna หรือว่าอะไรพวกนั้นแต่ว่าช่างไทยโบราณเนี่ยเขาก็มีชื่อเรียกสีของเขานะครับซึ่งบางอย่างก็มาจากชื่อของวัตถุดิบ อย่างเช่นสีฟ้าเราได้จากครามนะครับเราก็เรียกว่าสีครามแต่ขณะเดียวกันมันก็มีชื่อย่อยๆออกไปอีกเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่น เนี่ยนะครับอย่างที่เห็นในนี้นะครับ
เขียวน้ำไหลเขียวตะฝุ่นอะไรไหมฮะ
เขียวตะพุ่นนะครับ
เขียวดินฮะ
เขียว ม่วงเม็ดมะปรางม่วงดอกตะแบกม่วงดอกผักตบอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการตั้งชื่อตามสิ่งในธรรมชาติซึ่งมีโทนใกล้เคียงกันนะครับงานของดร.ไพโรจน์ก็พัฒนานะครับทำ ไปจนถึงทำสีสำเร็จรูปนะครับมีอย่างเช่นมีสีอะคริลิกหรือสีน้ำนะครับที่ทำเป็นไทโทนออกมาก็คือมันไม่ได้ เป็นสีสดแบบ สีฝรั่งแบบแม่สีฝรั่งแต่ว่ามันทุกสีมันจะมีความหม่นนะครับหรือว่าเบรกลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้แล้วก็
แม่สีหรืออย่างนี้ครับ มันเบรกฮะ แปลมาเป็นข้าวของผลิตภัณฑ์
เป็นข้าวของเป็นผลิตภัณฑ์นะครับเป็นอย่างเช่นเป็นเซรามิกเป็นผ้าพันคอนะครับ มีแม้กระทั่งช่วงที่ผ่านมาก็มีงานที่ collab นะครับเรียกภาษาสมัยนี้บอก collab อย่างเช่น โดย ห่านคู่นะครับเสื้อยืดตราห่านคู่ ที่ใช้ไทโทนก็มี
อืมน่าสนใจมากครับ
นะครับ
สวย
นี่นะครับวันนี้เราก็ได้ครูไก่นะครับดร.สุรัตน์จงดามาคุยกับเราเรื่องโขนนะครับแต่ว่าพอดี ต้องท่านก็บอกว่าท่านเองก็ยังไม่มีหนังสือของท่านนะครับแต่ว่าเราก็คงเคยเห็นเคยได้ยินผลงานของท่านนะครับอย่างเช่นท่านเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง โขนที่เราเรียกกันว่าโขนสมเด็จหรือว่าโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพพิเศษนะครับซึ่งก็จัดการแสดงต่อเนื่องกันมา10 กว่าปีนะครับแล้วก็มี เรียกได้ว่ามีแฟนของตัวเองแล้วนะครับตั้งแต่แฟนรุ่นจิ๋วเด็กไม่กี่ขวบไปจนถึงคนเฒ่าคนแก่เลยนะครับตอนนี้ก็กลายเป็นอีเวนต์ใหญ่ประจำปีซึ่งมีผู้ชม มากมายนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ผ้านะครับก็คือ เมื่อ วันแรกของงานเนี่ยนะครับเราได้รับเกียรติจากอาจารย์เศรษฐมันกาญจนกุลนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ท่านก็ทำหนังสือนะครับที่เป็นพวก เรื่องตำราลายไทยต่างๆแต่ว่าในช่วงหลังมานี้เนี่ยท่านก็หันไปสนใจจับงานผ้านะครับซึ่งมีทั้งการฟื้นฟู ลายแบบผ้าลายอย่างโบราณนะครับมาทำด้วยเทคนิคสมัยใหม่แล้วก็ การ ประดิษฐ์คิดค้นลวดลายแบบใหม่ๆที่ใช้กับผ้าเดี๋ยวเราอาจจะมีไปดูตัวอย่างของผ้าที่เป็นผลงานของอาจารย์เศรษฐมันนะครับ
ตัวอย่างให้ดูครับ
ส่วนโต๊ะถัดไปอันนี้ต้องให้
วันนี้ใช่ไหมครับจะเกิดขึ้น
เป็นรายการของครูหน่องครูเอครับอันนี้ต้องให้ท่าน ทั้งสอง หรือว่า ครูเอบรรยายนะครับว่า
เดี๋ยวก็พี่ศรัณย์เป็นผู้ดำเนินรายการนี่แหละครับคือทั้งหมดเนี่ยเราสามารถที่จะดูย้อนหลังได้ที่ไหนครับพี่ศรัณย์ครับ
ได้ครับ ก็ในเพจของ นิตย
เมืองบทสารคดี
สารคดีแมกกาซีนนะครับก็ได้ครับ
จะมีการพูดคุย 5ตอนนี้
มีลิงก์มีลิงก์อัน5ตอนนี้ครับซึ่งก็ความยาวประมาณชั่วโมงนิดๆอะไรเงี้ยนะครับจริงแล้วถ้าพูด แบบง่ายๆนะครับหนังสือมันก็จริงๆมันก็เป็นสื่อชนิดหนึ่งนะครับซึ่งมันบันทึกความรู้ความคิดของเราเอาไว้ นะครับสำหรับส่งต่อ ส่งผ่านนะครับแล้วมันเคยเป็นสื่อที่มีพลังอย่างยิ่งนะครับในการเปลี่ยนแปลงโลกนี้มาเสมอนะครับแม้กระทั่ง ทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้เราอาจจะไม่ได้อ่านหนังสือในรูปแบบของตัวเล่มมากนักแล้วเราอาจจะหันไปเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์อย่างอื่นนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ทำงานหนังสือมาอย่างผมเองอย่าง วิริยะธุรกิจเองเนี่ยนะครับเราก็ยังเชื่อมั่นใน พลานุภาพของหนังสือเชื่อมั่นใน ความหมายใน ที่ทางของมันในวัฒนธรรมนะครับแน่นอนว่าหนังสืออาจจะไม่ได้มี พลังอย่างเท่าที่มันเคยมีนะครับแต่มันยังมีพลังอยู่เต็มที่มากๆนะครับแล้วของหลายอย่างนะครับก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันก็ไม่ใช่ว่า จะหาได้ ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับถ้าเราอย่างที่ทุกวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ครูบาอาจารย์ก็บ่นกันทั่วไปนะครับว่าเวลาสั่งงานอะไรมาสิ่งที่ได้ก็คือวิกิพีเดียหน้าแรกเสมอไปนะครับแต่จริงๆโลกของความรู้มันมีมากกว่านั้น เยอะแยะนะครับแล้วมันก็ยัง ฝังตัวอยู่ในหนังสือนะครับอย่างเดี๋ยวเราจะได้พบกับสิ่งที่ ครูหน่องจะคุยกับเรานะครับว่า หนังสือเนี่ยนะครับก็ คือครูของเรานะครับครูหนึ่งในจำนวนครูมากมายของเรานะครับซึ่งเราไม่อาจจะปฏิเสธความสำคัญของท่านเหล่านั้นถ้าเราจะเรียกว่าครูเป็นท่านเนี่ยนะครับได้